คือนางนาฏมิ่งแก้วราชา คือเอกอารักขาท่านไทย คือสีแห่งพาลาปวงราช คือศักดิ์จักรีไซกิจก้องเกริกสกล คือมงคลมากล้นภักดี คือแบบอย่างนาลีเลิศล้ำ คือขวัญมิ่งธานีมอบชื่นใจชน คือทิพย์ฉลมน้ำหล่อเลี้ยงพระไทยไทย ประนมกราบเทิดไว้สักการ ขอเทพทั่วจักรวาลท่านพร้อง เจริญยิ่งยืนนานชนชีพพระเอ่ย บริบาลแซ่ซ้องบาทเบื้องบุญเฉลิม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายปัญญา ชูพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร กระทรวงคมนาคม